สามนิสัยแย่ที่ควรโบกมือลาไปพร้อมกับปีเก่า ถ้าอยากอยู่บนโลกนี้แบบมีความสุขนะครับ ก็วันนี้นะครับหลายคนเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ปีใหม่กันแล้ว แต่คุณมีความรู้สึกนะครับว่าชีวิตของเราเนี่ยมันยังอยู่ย่ำอยู่กับที่เหมือนเดิม แล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนสักทีนะ บางครั้งเนี่ยบางคุณอาจจะมีเพื่อนอาจจะมีใครมากมายที่ออกห่างจากชีวิตคุณไปมากมาย แล้วเขาไม่อยากอยู่ใกล้คุณ บางครั้งคุณลองฟังคุณนะ คุณอาจจะกำลังมีสามนิสัยนี้อยู่ก็ได้ นิสัยแรกนะครับที่คุณต้องฝึกและเลิกออกจากปัญหานี้คือ หนึ่ง คือเลิกหนีปัญหานะครับ บางครั้งเนี่ยเวลาหลายๆคนเนี่ยเข้ามาทำงานหรือทำธุรกิจอะไรก็ตามนะครับ หรือเจอเรื่องอะไรในชีวิตประจำวันหลายๆอย่างเนี่ย คนเรามักจะชอบหนีปัญหา การหนีปัญหาไม่ได้ช่วยทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยดีมากขึ้น แต่วิธีการที่ช่วยให้คุณสามารถกำจัดปัญหาง่ายที่สุดคืออะไรรู้ไหมในการที่คุณรู้ว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไร ถ้าสิ่งที่คุณต้องการในปลายทางเนี่ยไม่ว่าความสำเร็จไม่ว่าความทำธุรกิจหรือทำอะไรบางอย่างที่คุณต้องการให้มันเกิดผลลัพธ์ตามที่คุณต้องการ ถ้าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นได้ มันต้องแก้ไขปัญหานี้ก่อน คุณจำเป็นต้องแก้มันไม่ใช่วิ่งหนี การวิ่งหนีไม่ช่วยให้คุณสามารถก้าวไปสู่จุดใหม่ได้ ก็จะขึ้นปีใหม่แล้ว ถ้าเกิดคุณอยากจะมีชีวิตที่เปลี่ยนไป คุณก็ต้อง อย่าหนีปัญหานะครับทุกคน โอเคไหม ดังนั้นนะครับ ข้อที่สองนะครับ สิ่งที่คุณต้องเลิกเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดคุณยังไม่โบกมือบายนะครูบอกเลยนะครับว่าชีวิตคุณจะไม่ก้าวหน้าไปไหนอย่างแน่นอนครับ คือการที่เก็บเรื่องเล็กๆน้อยๆมาคิดมากนะ การเก็บเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาคิดมากเนี่ยมันนอกจากจะไม่ทำให้คุณเนี่ยมีชีวิตที่ดีมากขึ้นแล้วเนี่ยคุณยังเสียเวลางมอยู่กับปัญหาที่ไร้สาระนะครับ บางครั้งการพูดนินทาหรือการที่คุณมีปัญหาชีวิตที่คอยไปเสาะแสวงพูดถึงเรื่องคนอื่นเนี่ยบางครั้งเนี่ยชีวิตของคุณเนี่ยมันไม่ได้ พลังงานของเราเนี่ยมันมีวันนี้หัวข้อเราใช่ไหมเราต้องการมีชีวิตที่ดีมากขึ้น ถ้าวันนี้เนี่ยเราต้องการมีชีวิตที่ดีมากขึ้น ถ้ามัวเราเอาพลังงานของเราไปเสียกับเรื่องที่ไม่ได้เกิดประโยชน์กับชีวิตของเรากูถามกลับนะครับ เรื่องนี้ทุกคนคิดเองได้นะว่ามันไม่ทำให้คุณก้าวหน้าไปข้างหน้าอย่างแน่นอน ถ้าคุณอยากจะ move จากตรงนี้ไปข้างหน้า คุณต้องเลิก มองถึงปัญหาเล็กๆน้อยๆก่อน แล้วคุณต้องมองว่าเอ้ย สมมติคุณอยากจะทำเงินร้อยล้านพันล้านถูกไหมล่ะ ถ้าคุณอยากได้เงินจำนวนนั้นน่ะ แล้วคุณคิดว่าการที่คุณยังไปโฟกัสกับเรื่องเล็กๆน้อยๆมันจะไปถึงได้ไหม อันนี้นะครับไม่ต้องพูดถึงเรื่องไกลนะครับ เอาแค่คุณอยากที่จะ มีความสุขในวันนี้ก็ได้ ถ้าวันนี้เนี่ยคุณอยากมีความสุข แล้วคุณมัวแต่ ไปคิดกังวลปวดหัวกับเรื่องที่มันไม่ได้ส่งเสริมกับความสุขของคุณ คุณจะไปหาความสุขได้หรือเปล่า ไม่ได้ถูกไหมครับเพื่อนๆ ดังนั้นนะครับวันนี้เนี่ยเราจงอย่าไป ครูพูดเนี่ยไม่ได้อยากจะแบบว่าหรืออะไรทุกคนนะครับ แต่ครูครูแค่บอกว่าเออถ้าวันนี้เนี่ยคุณกำลังมีเป้าหมายเดียวกันกับครูนะ อยากจะมีชีวิตใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม เป็นชีวิตดีมากขึ้น คุณต้องเลือกรับแต่สิ่งที่ถูกต้อง และเลือกรับแต่สิ่งที่จำเป็นที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย move on หรือก้าวไปข้างหน้าแบบมีความสุขนะครับอ่ะแล้วข้อที่สามนะครับคือคุณต้องเลิกคิดนะครับว่าตัวเองเนี่ยเหนือกว่าคนอื่นจริงๆแล้วเรื่องการเหนือกว่าคนอื่นหรืออะไรต่างๆหรือด้อยกว่าคนอื่นเนี่ยครูบอกตรงนะครับว่าไม่ควรคิดทั้งสิ้นเลยนะ เพราะว่าการที่เรารู้จักการที่เราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยมีความ รู้สึกกังวลและรู้สึกท้อแท้กับชีวิตของเราที่มีอยู่ บางครั้งการที่เรารู้สึกว่าเราเหนือกว่าคนอื่นทำให้เราไม่ได้พัฒนาตัวเอง หรือแม้กระทั่งการที่เรารู้สึกว่าเราต่ำกว่าคนอื่น มันทำให้เรารู้สึกไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่าเดิม ดังนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ย ชีวิตฉันมีเป้าหมายแล้ว ฉันต้องการมีชีวิตใหม่ใน สองพันยี่สิบสาม ที่ดีขึ้นกว่าเดิม คุณจงหยุดในข้อที่สามเช่นเดียวกันนะครับ การที่เราไปเปรียบเทียบ การที่เราไปบอกเขาสูงกว่า การที่บอกว่าเราต่ำกว่า ไม่ได้มีผลดีกับเรา เราควรจะอยู่ในเส้นทางของเรา เราต้องการอะไร วันนี้ชีวิตเราต้องการอะไร เราต้องการ ประสบความสำเร็จเรื่องอะไรนะครับ การที่เราไปยุ่งไปสนใจหรือเปรียบเทียบกับคนอื่น ไม่ได้ทำให้เราเนี่ย ไปได้เร็วมากขึ้น แล้วบอกจริงๆนะครับว่าเราบอกตรงๆนะทุกคน เราไม่มีทางรู้หรอกว่าคนคนนั้นนะครับผ่านชีวิตมาแบบไหน การที่เรามัวแต่ไปเปรียบเทียบว่าเฮ้ยทำไมเขาทำเก่งจังเลย ทำไมเราเป็นคนไม่เก่งเลยอ่ะ กูถามหน่อยนะครับว่าถ้าเราเปรียบเทียบอย่างนั้นเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกดีปะ คือยังไงเราเนี่ยถ้าเกิดเรามีเป้าหมายอะไรในชีวิตแล้วเราอยากจะไปให้ถึงถูกไหมยังไงเราก็ต้องลงมือทำอยู่แล้วอ่ะ ดังนั้นเราเอาเวลาตรงนั้นเนี่ยมาลงมือทำแล้วปฏิบัติกับมันดีกว่าไหมดีกว่าการที่เราจะไป เอ่อนั่งงอแงร้องไห้นะครับทุกคน ซึ่งครูพูดตรงๆนะครับว่าครูก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ว่าสามข้อนี้เนี่ยตอนแรกครูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามัน สำคัญกับชีวิตเราเท่าไหร่ยังไงนะครับ แต่บอกตรงนะว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนอยากได้อะไรนะครับ คุณลองถามตัวเองหรือคอยเช็คกับตัวเองทุกครั้งว่าสิ่งนั้นที่คุณคิดมันส่งเสริมเป้าหมายของคุณหรือเปล่า สิ่งนั้นที่คุณทำมันช่วยคุณไปในจุดที่คุณต้องการเร็วขึ้นหรือเปล่า ครูไม่ได้บอกว่าสิ่งที่คุณทำทุกคนทำเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ผิด ถ้าคุณทำสิ่งนั้นแล้วมีความสุขแล้วคุณโอเคกับชีวิตที่เป็นเหมือนเดิม ครูไม่ว่านะครับ แต่ว่าถ้าคุณบอกเฮ้ยครูพี่ต้องการมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไป มีชีวิตที่ดีมากขึ้น มีชีวิตที่ ไปสู่เป้าหมายได้เร็วมากขึ้น แน่นอนนะครับว่าการที่เราอยากจะไปตรงไหนให้เร็วมากขึ้น คือการที่เราเลือกรับแต่สิ่งที่ทำให้เราไปตรงนั้นได้เร็วมากขึ้น อยากเอ่อเรียนเก่งก็ต้องโฟกัสเรื่องอ่านหนังสือใช่ไหม อยากมีความสุขก็ต้องฝึกตัดเรื่องเล็กๆน้อยๆออก อยากที่จะ ลาออกจากงานก็แค่ลาออกแล้วก็ไปทำอย่างอื่นแทน ทุกอย่างมันง่ายๆอย่างนี้แหละทุกคน แต่เราก็ต้องหาวิธีการที่จะรองรับแผนการของเราใช่ไหม แต่ถ้าเกิดมัวเราไปงงแงโอ้ยอยากลาออกแต่ไม่ออกดีกว่า อยากเก่งแต่ไม่ทำดีกว่า อยากได้แต่ฉันไม่ทำไม่ได้หรอกมั้งอะไรเงี้ย คือมันมันวนอยู่กับตรงนี้แล้วครูบอกนะครับว่ามันไม่ไปไหนนะ วันนี้ครูเป็น อยากจะเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งนะครับ ที่ว่าอยากจะช่วย support ทุกคนนะครับ แล้วก็บอกว่าเฮ้ยชีวิตของเราเนี่ยถ้าอยากได้อะไรอยากเป็นอะไร อยากเก่งอะไรนะคุณทำได้อยู่แล้ว แต่คุณเนี่ย พร้อมที่จะเอามันหรือยัง ถ้าคุณพร้อมคุณอยากจะเริ่มทำเอาหลักการที่ครูให้เนี่ยไปใช้นะครับ แล้วเรามาเปลี่ยนแปลงปีใหม่ของเราปี สองพันยี่สิบสาม เป็นปีที่ดีที่สุดและดีกว่าปีอื่นๆ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ไปเรื่อยๆนะครับ ชีวิตของเราเนี่ย ถ้าเราไม่หยุดพัฒนายังไงคุณได้ตามสิ่งที่คุณต้องการอยู่แล้ว ยังไงครูขอไปก่อนครับ ก็รักทุกคนมากๆนะครับ วันนี้ครูไปละ บ๊ายบาย